แฟนแฟนเดี๋ยวอีก10 นาทีกูมารับไปส่งน้องกูก่อน
เออเออ
แฟนแฟน
ครับสวัสดี
โอ้ยรถนักก็นักก็ลุงไม่ใช่กูใช้แดงไปไล่บี
โอ้ยใส่ไปอย่าบ่นอีอ้วนใส่ไป โอ้ยใส่ไปใส่ไป
พี่อันนั้นหรอกใครทำไมไม่เห็นสะอาดเลย
ของเพื่อนพี่อีกคนมันทำปุ๋ยอีกคนมันแยกขยะเดี๋ยวพี่ทำเอง
โอเคงั้นฝากดาเด้อไปเลย
จ้ะ
ครูครับ ผมมาขอปุ๋ยหมักไปใส่ต้นมะนาวครับ
เอาได้ดำ ตักให้เพื่อนเร็ว
ลบเด้งจิมาเก็บมะนาวไปทำน้ำมะนาวตอนเที่ยง
วันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายของการเรียนวิชาฟิสิกส์นะคะเราปิดคอร์สกันวันนี้แต่มีงานอยู่ชิ้นหนึ่งที่เราจะต้องส่งก่อนสอบคืออะไรคะ ส่งเมื่อไหร่ วันนี้กี่โมง4 โมงเย็นนะคะ deadline คือ4 โมงเย็นวันนี้นะคะ ถ้าใครไม่ส่งรายงานจะไม่มีสิทธิ์สอบเข้าใจตรงกันนะคะ ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู รายงานเสร็จแล้วยังไม่ส่งรายงานค่ะ ไปกินน้ำ
เฮ้ยไว้ไปเรียนปะ
เออแป๊บนึง
ตามที่เราตกลงกันไว้เมื่อวานนะคะว่าเราจะส่งรายงานก่อนสอบใครไม่ส่งรายงานหมายความว่าจะ ไม่มีสิทธิ์สอบนะคะตอนนี้นักเรียนส่วนใหญ่ส่งแล้วนะคะครูเช็คไปแล้ว แต่มีคนหนึ่งที่ไม่ส่งรายงานเพราะฉะนั้นจะไม่มีสิทธิ์สอบนะคะ ก็คือของรมิดา
ครูคะคือว่าหนูส่งแล้วนะคะ
ส่งที่ไหนเมื่อไหร่คะ
หนูส่งพร้อมกับที่วารัตค่ะ
ใช่ค่ะเขาส่งพร้อมหนูค่ะ
ผมเองก็ส่งครับ
อ๋อมีพยานเพราะฉะนั้นเธอต้องไปหาให้เจอนะคะหาเจอเสร็จแล้วเธอเอามาส่งครูใหม่หัวหน้า ไปเรียนชั่วโมงต่อไปได้แล้วค่ะ
เรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู
รายงานที่ดิหายไปว่าใครเอาไปเหร
หมวยแท้ๆเลย
เออกูบอก
หมวยเลยเพราะว่ามาบ้านหมวยไม่ได้ทำหมวยก็บอกไม่ได้ทำ ทำไมทำแบบนี้
ทำตัวในเกียรติโพด
นิสัยไม่ดีไปหาขโมยของเพื่อน
มีจิตสำนึกเรื่องอะไรเข้าด่านน่ะ
ทำไมต้องขโมยของดิกเออทำไมต้องไปขโมยของเขาไม่รู้จะทำเองนี่
นักเรียนคะวันนี้เป็นวันสอบวันแรกนะคะ วิชาที่เราจะสอบวิชาแรกคือวิชาฟิสิกส์นะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ตอนนี้ร่างกายพร้อมกำลังใจพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ร่างกายพร้อมกำลังใจพร้อม วันนี้จะมีอีกหนึ่งกำลังใจที่มาให้นักเรียนนะคะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีลูก วันนี้วันสอบวันแรกใช่ไหม ก็ชื่นชมในความพร้อมเพรียงของพวกเรา วันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็มาให้กำลังใจก็ขอให้พวกเราได้ตั้งใจในการสอบ ก็ปฏิบัติตามระเบียบของการสอบกันแล้วกันเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบ สวัสดี
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู
เฮ้ยไว้ไปเรียนปะ
เออแป๊บนึง
ตรงนี้ค่ะนี่แล้วก็ตรงนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้นะ แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้แล้วอันไหนต่อค่ะ มันจะเปิดไปโพส ถอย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  เฮ้ยดูเรื่องดูเรื่องดูเรื่อง พี่ผ่านผ่านแบนผ่านไหม
ผ่านใครตีทบอ่ะ
ดิกดิก
ดูเรื่องดูเรื่อง
ดิกดิกมาดิดิกดิก
ลบเรื่องลบเรื่อง เฮ้ยเฮ้ยเหมยกูได้ท็อปบอกเหมย
มึงผ่านมึงผ่าน
เออกูไปเลี้ยงขนมมานี่ป้าป้า
เออป้าป้าป้า